หากฉันรู้ สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้น ให้รู้สักหน่อย ว่าดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่ เลื่อนลอย เป็นของ ใคร หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ยอดดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย เป็นของ ใคร เพียงแต่กระซิบ ว่าสุดที่รัก ฉันก็จากที่อาจจะไกล ใจเราสองชอกช้ำระกำใน คงไม่สลายมาลายลงพลัน หากฉันรู้ สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้ สักหน่อย ว่าดวงใจ ที่ฉัน เฝ้าคอย คงไม่ เลื่อนลอย เป็นของใคร เพียงแต่กระซิบ ว่าสุดที่รัก ฉันก็จักไม่อาจจากไกล ใจเราสองชอกช้ำระกำใน คงไม่สลายมลายลงพลัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ว่าดวงใจที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย จากเธอไป ไม่ใช่เรื่องที่ฉันนั้นอยากจะทำ แต่เป็นเรื่องที่ฉันไม่ทำไม่ได้ สุดหักอาลัย ยามไกลไปจากเธอ ร้อนสุดร้อนผ่อนคลาย หนาวเหน็บหนาวไม่หาย ยามฉันอยู่เดียวดาย ขาดเธอ แต่เพื่อความรักของเธอและเขา ฉันยอมรับความเหงา เศร้าตรม ปล่อยเวลา รักษาอารมณ์ จนกว่าความระทม ผ่อนคลาย จากเธอไป ไม่ใช่เรื่องที่ฉันนั้นอยากจะทำ แต่เป็นเรื่องที่ฉันไม่ทำไม่ได้ สุดหักอาลัย ยามไกลไปจากเธอ ร้อนสุดร้อนผ่อนคลาย หนาวเหน็บหนาวไม่หาย ยามฉันอยู่เดียวดายขาดเธอ แต่เพื่อความรักของเธอและเขา ฉันยอมรับความเหงา เศร้าตรม ปล่อยเวลา รักษาอารมณ์ จนกว่าความระทมผ่อนคลาย จนกว่าความระทมผ่อนคลาย จนกว่าความระทมผ่อนคลาย